สวัสดีค่ะพบกับช่อง เก้า เก้า bkk นะคะอยู่ที่เกมโรมาค่ายโจ๊กเกอร์บนเว็บไซต์ Lsm เก้า เก้า bkk นะคะฝากเข้ามา หกร้อยสามสิบ บาท ปรับ bet ไปเจ็ดสิบห้าเนาะเปิดเทอร์โบไป อ่ะได้มาหนึ่งร้อยห้านะคะ สาม หน้าโบนัสมาไปฟันสิงโตกันนะคะโบนัสลงมาแล้ว อ่ะโอ้ดาบคู่ฟันเข้าไปหนีโดนไปทีเมกะวินค่ะพันห้าเนี่ยมันต้องฟาดเราคืนแน่เลยช็อตเนี้ย นี่ไม่ฟาดว่ะ ดาบคู่อีก โอ้ยหลบหลบหลบ หลบ ดาบเดียว หลบอีก <laughs> โดนโดนไหมหลบอีกโอ้โหมันหลบกี่รอบแล้วเนี่ย โอ้ยหลบไปหลบได้หลบไปหลบได้หลบไป แน่หลบไปได้แล้ว สองพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ เนี่ยมันต้องฟาดเราช็อตนี้แน่เลยทุกคน นั่นไงแน่ ดาบคู่ ฟันไปอีกทีพันห้าเป็นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ฟันเราฟาดเราไม่ฟาดว่ะไม่ฟาดว่ะไม่ฟาดว่ะจะดาบคู่อีกไหม ฟันอีกทีห้าพันสองร้อยห้าสิบเนี่ยมันฟาดเราแน่ทุกคนช็อตนี้ มันฟาดเราแล้วมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเจอดาบเจอดาบ ฟันไปอีกทีหกพันแล้วนะคะตอนนี้มันฟาดเราแน่เลย มันไม่ฟาดเว้ยมันไม่ฟาดเว้ยเจอโล่แล้วค่ะ หกพันสองร้อยยี่สิบห้าบาทโอ้โคตรคุ้มค่าโบนัสมาทีเดียวได้หกพัน บ้าไปแล้วฟันแบบเน้นๆเลยทีเดียวแบบนี้ก็พอค่ะบอกว่าหกพันแปดอะทุกคนได้กำไรก็คือเกือบหกพันเลยนะคะเจ็ดพัน เจ็ดพันเก้าอ่ะเกือบหกหกพันนั่นแหละนะตีไปกำไรหกพันเลยนะคะเข้าโบนัสเบ็ดเจ็ดสิบห้าด้วยนะพอแล้ววันนี้นะคะได้กำไรเยอะมากๆครึ่งหมื่นเลยนะก็สนใจไลน์โชว์ที่หน้าจอหรือว่าจะคลิกที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครบ๊ายบายค่ะ